สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง ชาวสตีฟคนดีคนเดิม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวสวัสดีชาวสตีฟทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองสตีฟคนดีคนเดิม
เย่ แล้ว
เพิ่มเติมแค่ว่าวันนี้ที่ไม่ได้ลงมาเพิ่มเติมนะครับกระตุกเล็กน้อยนะครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่กระตุกเล็กน้อยนะครับผม
ก็
และอะไรนะ
ผมไม่ได้บอกไปหรือยังว่า ผมมีชุดเพชรแล้วเพราะว่าไปฟาร์มมา แล้วผมก็ได้ลงมอดไปเพียบเพียบเยอะๆแบบ
เพียบๆเยอะๆ
เยอะมากๆเลย เอาล่ะ เราตัดเข้าไปสู่เนื้อหาหลักกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยว กำลังเก็บมา
ใช่ โอ้ย
ผมจะต้องรีบอัปเกรด
อัปเกรดบ้านเมืองประชาชน
แล้วก็ฮะ แล้วก็อัปเกรดฐานทัพตรงนั้นด้วย
แล้วก็มันจะมีหมาป่าบุก
ผมก็จะต่อบ้านไปตรงต้นไม้ต้นนู้นน่ะ
ตรงนู้นน่ะ
แล้วก็อันตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ
ตรงนู้น
เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น อึ้ง
มีไหนวะ
เมื่อกี้มีหมาป่านะทุกคน
น้องผมหายตัวไปแล้ว
ที่ตีทีเดียวตาย นี่ทุกคนเห็นไหม
ทุกคนเห็นมันใช่ไหมครับ
เห็นไหมมันมีอะไร
หลังจากที่ผมลงมอดไดมอนด์หนึ่ง มันก็วิวัฒนาการเลยครับ
ใช่มันวิวัฒนาการ
ผมไม่ได้เอาตัวอะไรลงมาใส่จริงๆนะ
ใช่
มันมีสี่ตัวเหมือนเดิม
โอเคมีสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนหนึ่งสองเดียวหนึ่งสองสามสี่โอเคครบละ แล้วก็ภารกิจในวันนี้ก็คืออัปเกรดบ้าน
ภารกิจในวันนี้ก็คืออัปเกรด
สัญญาณไปถึงมาไป ดีเลยนะครับ
ใช่ เราต้องรีบๆทำนะ
ใช่ ผม สิ่งที่พูดมาตั้งแต่เช้าที่ผมพูดนานนะหนึ่งนาที หนึ่งนาที
นอนเถอะ นอนเถอะ นอนเถอะ
เออใช่ แล้วผมก็จะนอนแล้วเราก็จะเริ่มภารกิจของเราเลย
ใช่ แล้วตีทำไมเนี่ย ก็
ก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยว ผมมีแผนอยู่ก็คือผมจะต่อไปแล้วผมจะเป็นคนต่อเอง
มากแล้วนะ ใช่เดี๋ยวผมจะวาดแบบแปลงบ้านให้ดู
แบบงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเอาอุปกรณ์มาให้หมดเลยแล้วกัน
นี่นะครับ เว้ยแบตจะหมดและมันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ
ที่ผมก็จะต่อ
ก็ จุด
ใช่ ห้องเก็บของใหญ่ๆเลย วาดเป็นหีบใหญ่ๆเลย
ใช่ อันนี้ผมจะวางเป็นที่ไว้เพาะปลูกต้นไม้โดยเฉพาะครับ
เละเทะไปหน่อย วาดหีบดีๆแล้วกัน
เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมน่าจะทำฟาร์มตรงนี้เสร็จเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สร้างฟาร์มไม้เสร็จแล้วครับ แล้วผมก็จะต่อบล็อกไปถึงต้นไม้ตรงนู้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้ ทุกคนเห็นใช่ไหม อืม เฮ้ยผมเจอแล้วไอ้ตัวนั้น โอเค ไปเราตัดไปตอนที่สร้างเสร็จเลยแล้วกันแต่มันก็ดูน่ากลัวนะไอ้นั่นอ่ะ
เออ
ทุกคนครับ
ผมจะไปหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับผมจะไป เอ หนึ่งหนึ่งกับไอ้ตัวนั้นอ่ะ โอ้ โห ทุกคนครับดูสิน้องผม
ไม่พูดอย่างนี้
น้องผมจะต่อเสร็จแล้วเป็นกำลังใจให้ผมสู้กับมันด้วยนะครับผมมา โอ้ย ก็ตายง่ายจังวะ มัน มันยังไม่โดนบัฟอีกมันแค่ทำให้น่ากลัวขึ้นเฉยๆ แต่มันมีเยอะจริง
เออ
ไปละไปละ ย่อตูดใส่มัน อันนี้เป็นช่วงที่โอเคงั้นขอขอตัดไปตอนที่สร้างไอ้นั่นเสร็จ ทุกคนครับหมาป่ามันขึ้นบ้านผมอีกแล้ว ช่วยกันก่อน ไปไปไป
ไปใช่ไหม
ยัง
ไปรวม
งั้นผมขอตัดภาพไปตอนที่ฆ่าหมาป่าเสร็จเลย
โอ้โห
ทุกคนครับผมก็ได้จัดการไอ้หมาป่านั่นไปแล้วนะ มันเกิดอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันเกิดตรงนี้ได้ บ้านผมก็สว่างเป็นพระอาทิตย์แล้วเนี่ย แล้วน้องผมก็ได้หายไปอันนี้ไงกลับมาแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ไล่ปักไฟนะ ตอนนี้ผมมืด แล้วข้างบน ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค นี่คือจุดบนสุดที่ผมสามารถปักได้ นะครับผม เอาล่ะ ซึ่งตอนนี้ผม ใช่ เจอหมาป่ามันแบบ คือมันขึ้นมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะใช่ไหม ห้า ห้านาทียี่สิบสาม เอาละครับตอนนี้ ผมขอตัดภาพไปตอนที่มันไอสะพานนี้มันเสร็จเลยนะครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นไหม ใครวะ พวกเราเล่นกันแค่สองคน ไม่ได้เล่นกับคนอื่นเลย <laughs> กลัว
กลัวมาก
โอเค
นี่ผมไม่ต่อจะเป็นต้นไม้ต้น
แล้วเราก็จะสร้างตรงนี้ให้เป็นฐานทัพเราอะครับ
ใช่แล้ว
ให้ตัดต้นตอตอไม้นี้ออกมาเลยไหม
ใช่ เราจะต้องทำอะไร
อ๋อ
แล้ว
น่ากลัวจัง
ตอนนี้ก็เสียเวลามากเลย
ใช่
ผมขอตัดไปตอนที่เราก็
สร้างทุกอย่างเสร็จสรรพหมดเลย
ใช่ ตัดมาแล้วกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เจอกัน
เออ รอพี่ทุกคนครับ ตอนนี้ ไม่ก็มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ อยู่ดีๆหมาป่าก็ได้เข้ามาที่บ้านผมแบบ ผมกับน้องผมไม่รู้ตัวเลย
ใช่ทุกคนเมื่อกี้มีเหตุการณ์อะไรนะครับมา อืม มันม่วงสีฟ้า อันนี้ใคร
แต่คนตรงนั้นยังอยู่
มันม่วงสีฟ้า
เขามาได้ไง ผมไม่ได้
ไม่รู้
ผมไม่ได้อะไรเลยนะ
เขาเขาเขาเป็นใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อน เจอกันตอนที่ผมสร้างตรงนู่นเสร็จเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ตัด เอาละทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างบ้าน ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือผมก็แค่จะสร้าง เป็นบ้านหลังที่สองนะครับ เพื่อป้องกันเผื่อว่าจะมีตัวอะไรเข้ามา และเราไม่สามารถ
ทุกคนตอนนี้ผมก็สร้างใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนเหลือแค่ทำกำแพงสร้างหลังคาแล้วก็
ป้องกันบ้าน ที่สองเสร็จแล้ว
ต่อไปต้นไม้ต้น นู่นใช่
ใช่
ต้น
อีกต้นหนึ่ง
แค่นี้เลยผมแค่มาพูดเฉยๆแล้วก็ ตัดอีกรอบไม่รู้ว่าตัดอีกรอบไหม
อีก
งั้นก็เจอเจอกัน
ทุกคนครับ อีกต้นหนึ่ง เออ ต้นหนึ่งผมจะทำเป็นโต๊ะเอนชาร์ตแล้วก็โต๊ะปรุงยานะครับ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า เอาล่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอ้ผมลืมบอกไปว่าตอนนั้นจะทำรายละเอียด
ฮะ
รายละเอียดอะไรก็ไปดูที่ช่องพี่ผมได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไป
ผมเห็นตัวนี้
พี่ผมไม่เคยโปรโมทช่องผมเลยงั้นก็เออผมก็เคยบอกไปแล้วในตอนโลกาลนะครับ
ใช่ ทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็อย่าลืมไปดูช่องน้องผมด้วยนะครับ
ไปดูช่อง ใช่อย่างนั้นแหละโปรโมทช่องก็เคยโปรโมทช่องไปแล้วตรงนั้น
อืม
พี่ผมก็บอกว่าจะได้ทำเป็นห้องปรุงยาแล้วก็อะไร
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเขียนชื่อให้
ก็ ชาร์จแค่นั้นแหละ เจอกันตัดอีกรอบ
อ๋อ K H U N เดี๋ยวผมขอตัดภาพให้น้องผมเขียนเลยดีกว่า เจ้าตัวเขียนเอง
มา ทุกคนเดี๋ยวผมเขียนชื่อช่องตัวเองให้ อ่า อันนี้กดอันเดอร์กอนนะครับแล้วก็เลขศูนย์สองตัวไม่ใช่ตัวโอนะครับ นี่คือเจ็ด แค่นี้แหละ
โอเคครับ นี่ครับ ช่องน้องผมครับ อย่าลืมไปกดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วย โอเคครับ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลย หลังจากที่โปรโมทช่องน้องผมเสร็จ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมจะออกเดินทางไปที่ไหนหรือเปล่า เพราะว่า ผมตั้งรกรากไว้แถวๆนี้แล้วอะถ้าจะย้ายมันย้ายยากอะเข้าใจ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมอยู่ห้องแลบนะครับเพราะว่าผมจะไปสำรวจอะไรบางอย่างทุกคนครับ
เขาใส่แมสอยู่หรือเปล่าเฮ้ยพี่สองคน
ฮะ
ตรงหน้า
เออว่ะเออว่ะมีสองคน ทำไงดีวะ
ไปหาเขาแล้วก็ถือดาบเพชรจ้วง
โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคนทดลองเอง
จ้วงเลย
จะจ้วงอีกแล้ว ก็คงไม่ทำอะไรไม่ได้
อะไรกันนะครับ
เออสวัสดีครับคุณ คุณหมูมือมือขาดด้วยมั้ง
ร้องไห้ทำไมครับ คุณเป็นอะไรบ้างไหมครับ เป็นอะไรไหมครับหน้าคุณเป็นอะไร
ไม่มีมั้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุยด้วยด้วย หรือเปล่าวะ
ไม่มีอะไรเลย มีสองคน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยคุยได้แต่
หลังคุณเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีแรกอะ
คนมีสามคน
เยอะจังวะ
มีสามคน
งั้นผมลองตีคนหนึ่งแล้วกัน
ผมจะจ้วงเลยนะครับ จะจ้วง
โอ้ยเขาตีเขาสู้
อู้ อู้ทุกคนเขาตีไม่แรงนะครับ
ใช่ ผมว่าเขาคงจะไม่มาแก้ ผมนะครับ
ฆ่าไปแล้วผมฆ่าเขาไปแล้ว อืม แล้วผม ต้องคิดแบบ ผมต้องคิดอะไรแปลกๆนะครับทุกคนคิดแบบเกาๆเลยอะ
อืม
ไอไอคนเมื่อกี้คือเป็นคนเสกหมาป่า
อ่าฮะ
ผมคิดอย่างนั้น ใช่เกาไหมล่ะ
เฮ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่า
เฮ้ยคุณจะไปไหนผมก็จ้วงเลยผมก็จ้วงผมก็จ้วง
เดี๋ยวจุดเพชรตุ๊แตก
เขาตีเร็วมากเลยนะครับทุกคน
อาฆาตเลยเอือ ว้า
อะไร
หมาป่าเต็มบ้านเต็มเมือง ลองตายสิ
มา
เดี๋ยวผมจะลองใช้วิชารันจวนเรียกน้องผมมา
หมามา
ตอนนี้พวกเราก็ได้ย้ายหมามาแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันอันตราย นะครับ
ผมเริ่มปิดตายบ้านชั้นล่างแล้วก็ชั้นอีไลทาแล้วนะครับ
ผมแล้วก็เสียดายบ้านตรงนี้มากเลยนะครับแต่จะย้ายกล่องยังไง
อืม
ไม่ใช่บล็อกเหรอ
ก็อย่าเพิ่งย้าย เราก็ต้องใช้บ้านนั้นอยู่
ว้าว รู้เร็ว ได้
ตอนนี้เรา
<laughs> เฮ้ยแก้แค้น เจอกันตอนที่ผมสร้างไอ้ตรงนี้เสร็จเลยนะครับ
ตอนนี้ทุกคนคงเห็นวิชาลับของผมแล้วสินะ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ ผมขอ น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ
ทำไมมันครบสิบห้านาทีแล้วเหรอ
ยัง งั้นต่ออีกสองนาทีก็ได้ ตอนนี้ก็ จะทำคลิปไปอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนาน
จะทำให้มันครบสิบห้านาที
ทุกคน ผมเห็นไม้ตรงนั้นใครวางก็ไม่รู้ ก็เห็นจาก อี พี ก่อนๆนะ อี พี ที่สี่ป่ะ ที่เราไปตักลาวาตรงนั้นอะ
ก็ใช่ไง สี่ที่ไหนวะ
สี่ไม่สี่ก็ห้า
หกโว้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ ก็จะสร้างเป็นบ้านแบบกระท่อมง่อยๆไปก่อนแล้วกัน ค่อยสร้างเป็นอันนี้ ฐานทัพ ถ้าภารกิจยังไม่สำเร็จเดี๋ยวผมจะต่อเป็น part เป็น part นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลยแล้วกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ทุกคนครับ น้องผมได้รายงานมาบอกว่า ในตอนที่ผมตายนั้น ก็ได้มีหมาป่าเกิดขึ้นมาเพิ่มนะครับผม ก็ น่าสนใจดี แล้วก็เริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้
ทุกคน
กดติดตามด้วย
ผมมีอะไรจะบอกคืออะไรนะ
โอเค
ตอน
สิ่งที่ผมกับน้องผมกล่าวก็คือ ถ้าเราตาย อะไรตาย อาจจะทำให้หมาป่าเกิดขึ้นเพิ่ม
ใช่ผมคิดอย่างนั้น
เหมือนกับไอ ไอบล็อก สเกลเซนเซอร์ ไอที่หลังจากวอร์เดนตายมันจะ drop อะ
ไม่ใช่อันนั้น
เออ น่าจะคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆ
เอาละ งั้นผมมีรายงานเพียงเท่านี้ งั้นตัดไปตอนนี้สร้างบ้านเสร็จเลยแล้วกัน
ไม่อะไรทำหนังปกติเลยครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนครับ ผมกับน้องผมก็ได้สร้างช่วยกันสร้างเสร็จแล้วนะครับ เออ ถือว่าผมจะ เออ นั่นแหละ
ไม่ได้สร้าง
เออ ใช่ ไม่ได้สร้างนะครับ
แต่ว่าใช้น้องตัวเอง
อืม นั่นแหละ ใช้น้องตัวเองสร้าง
ผมก็จะติดไม่ให้มันไว้นะครับเจอกันตอนที่ผมสร้างอันนี้เสร็จ
โอเคครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ผม งั้นผมจะปิดคลิปเลย
เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยนะ
มันอายุสิบสี่แล้วอะ
โอเคครับ
โอเค ตอนนี้นะครับ ผมกับน้องผม <laughs>
อุ้ย
อืม เออ ค่อยต่อ อีพีสอง
ทุกคนก็คงรู้สินะว่าผมปรับมาหน้านี้ทำไม
ปิดคลิป
ใช่เอาง่ายๆคือคลิปนี้มันดูดูเดือดเลือดพล่านมากเลยนะครับ
แล้วก็มีความหลอนเกิดขึ้นมากมาย ผมกับน้องผมก็ได้ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ ผมก็ได้ขอโพไว้เท่านี้นะครับ
ก็ อย่า
ตอนนี้ก็สิบห้านาทีแล้วและอะไรนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็
และอย่าลืมกด
กดซับสไครบ์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้
ติดตาม
ก็อย่าลืมไปกด ติดตามช่องน้องผมด้วยครับโอเค
พูดแปลกทำไมวะ
โอเคครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย